สำหรับคลิปนี้นะคะนุ้งจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวแผนประกัน Unit Link นะคะ คือหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาว่า เฮ้ย จ่ายเบี้ยแค่ ช่วงหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว มันก็จะจ่ายตัวมันเองได้ เลี้ยงมันเองตัวมันเองได้ คอนเซปต์ประมาณนี้นะคะ คือตัว Unit Link ซึ่งมันจะแตกต่างกับประกันสามัญปกติ เพราะว่ามันคือการลงทุนในกองทุนรวม ร่วมกับการทำประกันชีวิต คือเท่ากับว่าเบี้ยส่วนเบี้ยที่เราจ่ายเข้าไปค่ะ หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วส่วนหนึ่งมันจะนำไปลงทุนในกองทุนที่เราสามารถเลือกเองได้ แต่คอชั่นนิดนึงคือพอมันมีคำว่าลงทุน มันก็จะมีเรื่องของความเสี่ยงตามมานะคะ คือมันจะไม่สามารถการันตีผลตอบแทนในกองทุนได้ แต่สิ่งที่เขาจะการันตีคือทุนชีวิต ในแผนประกันที่เราเลือกนะคะ ก็คือในในทุนชีวิตที่เราเราระบุไว้ในกรมธรรม์เนี่ย อันนี้จะเป็นการการันตีอยู่แล้ว แต่ผลตอบแทนหรือเงินสะสมในกรมธรรม์นะคะ จะขึ้นตามมูลค่าในกองทุนนะคะ ตัวนี้เนี่ยส่วนตัวลุงอ่ะก็ทำแล้วก็ชอบนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเราทำ เราจ่ายเบี้ย คือลุงจ่ายเบี้ย ลุงทำแบบแผนเริ่มต้นคือ อยากทดลองทำก็คือเดือนละ หนึ่งพัน บาท แต่ลุงได้ทุน ลุงสามารถเลือกทุนได้ถึง สาม ล้านบาท โดยที่ลุงก็เนี่ยจ่ายเดือนละพันพันพัน ซึ่งเงินที่ลุงจ่ายไปในเดือนละพันเนี่ย ส่วนหนึ่งก็นำไปลงทุนในกองทุนด้วย ซึ่งตอนนี้เงินในพอร์ตของกองทุนลุงก็ เอ่อค่อนข้างเป็นบวกนะคะ แล้วก็เออเราก็รู้สึกว่าระหว่างที่เราทำประกันเราก็ได้มีเงินลงทุนไปในตัว คืออีกมุมนึงมันคือการได้ทุนที่มากกว่าตัวแผนประกันสามัญทั่วๆไป ถามว่าได้มากกว่าเท่าไหร่เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นตารางที่แจ้งว่าเราสามารถเลือกทุนกี่เท่าของเบี้ยนะคะ คือเบี้ยเริ่มต้นของ Unit Link ของกรุงเทพประกันชีวิตนะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และสามารถจ่ายเบี้ยเป็นรายเดือนได้ ก็คือ เท่ากับเริ่มต้นคือเดือนละ หนึ่งพัน แต่จะมากกว่านั้นก็ก็ได้นะคะ คือขึ้นอยู่กับลูกค้า แล้วเบี้ยสมมติว่าลุงจ่ายเบี้ยเดือนละ หนึ่งพัน เนี่ย ปีละ หมื่นสองพัน ลุงสามารถเลือกทุนสูงสุดได้ถึง สาม ล้านบาท หรือ สองร้อยห้าสิบ เท่าของเบี้ยนะคะ คือวิธีการคำนวณง่ายๆเลย คือเราเอาเบี้ยตั้งก่อน สมมติว่าอันนี้เป็นตัวเลขกลมๆ สมมติว่าเราจะจ่ายเบี้ยปีละ หนึ่งแสน บาทนะคะ เพื่ออยากได้ทุนเยอะๆใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่าในช่วงวัยที่ไม่เกิน สี่สิบ นะคะ สามารถ ถ้าเป็นเพศหญิงสามารถเลือกทุนได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ เท่า เพศชาย สองร้อย เท่า ก็คือเอา หนึ่งแสน ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็คูณ สองร้อย เท่าได้เลย ก็คือทุนที่เราสามารถเลือกได้สูงสุดคือ ยี่สิบ ล้านบาท ในเบี้ย หนึ่งแสน ต่อปีนะคะ ส่วนผู้หญิงก็คือเอา หนึ่งแสน คูณ สองร้อยห้าสิบ เท่า สามารถเลือกทุนสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทในเบี้ย หนึ่งแสน บาทต่อปี แล้วเบี้ยที่เราจ่ายนี้ไม่ใช่เกณฑ์การจ่ายทิ้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะนำไปลงทุนในกองทุนนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องแจ้งตรงๆว่าเป็นแผนประกันที่ค่อนข้างมี detail เยอะ อยากแนะนำให้เอ่อมาคุยกับลุงก่อนนะคะ เพราะว่าลุงก็จะได้แจ้งรายละเอียดให้อย่างเคลียร์ว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง คือทางบริษัทค่ะจะมีตัว paper ออกมาอย่างชัดเจนว่าในเบี้ยที่เราใส่เข้าไปเนี่ยหักค่าใช้จ่ายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์กี่บาทออกมาให้เห็นเลยนะคะ ในส่วนของเบี้ยที่ถูกหักมาเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ย ในในก้อนของค่าใช้จ่ายนำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ แต่ในส่วนที่เข้าไปในกองทุนจะไม่สามารถหักลดหย่อนภาษีได้ หมายความว่าใน หนึ่งแสน บาทที่เราใส่เข้ามา สมมุติว่าค่าใช้จ่ายหักเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเอาไปลดหย่อนภาษีได้ แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือที่เอาไปเข้ากองทุนจะไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยถามว่าน่าสนใจในช่วงอายุหนึ่งค่ะ คืออาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับคนที่อายุเกิน หกสิบเอ็ด ขึ้นไป ตอนนั้นที่แม่ลุงเคยมาขอแบบว่าให้ลองโค้ดเบี้ยให้ดูหน่อยว่าแบบมันจะวางแผนยังไงได้บ้างในการทำทุนเยอะๆนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคือแม่เคยมาเหมือนเคยคุยกันประมาณสามช่วง ช่วงแรกตอนนั้นแม่อายุประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ตอนนั้นก็คือสามารถทำได้คือทุนที่แม่สามารถเลือกได้สูงสุดคือ เก้าสิบ เท่านะคะของเบี้ย แต่พอถัดมาอีกประมาณปีสองปีเมื่อไม่นานมานี้เองก็คือเขาอายุ หกสิบเอ็ด แล้ว จากทุนที่สูงสุดเลือกได้ เก้าสิบ เท่าอ่ะจะเหลือแค่ สิบ เท่า คำตอบตอนนั้นที่เอ่อตอนที่แม่อายุประมาณ หกสิบเอ็ด แล้วลุงก็เลยบอกว่าเอออันเนี้ยไม่น่าตอบโจทย์และสำหรับแม่ก็คือ Unit Link เนี่ยมันไม่ได้สามารถเอ่อทวีทุนของเราจากเบี้ย มาได้เยอะเท่าไหร่คือไม่ค่อยคุ้มนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวคุ้มครองสองพาร์ทไป ก็จะเป็นเหมือนแบบจ่ายเบี้ยเป็นเป็นชั่วระยะเวลาแต่เป็นเบี้ยจ่ายทิ้งนะคะ แต่ว่ามันก็คือสามารถ control เรื่องค่าใช้จ่ายได้ดี แล้วก็ได้ทุนที่เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ตัว Unit Link เนี่ยลุงว่ามันจะตอบโจทย์มากๆสำหรับคนแรกเกิดถึง สี่สิบ อันเนี้ยลุงว่าเป็นไฮไลท์เลย เป็นช่วงเวลาแบบ Golden Age ที่เราสามารถแบบอยากได้ทุนชีวิตเยอะๆ แล้วก็พอจะเข้าใจในเรื่องของการลงทุนได้นะคะ ก็แนะนำอยากให้ลองฟังตัวนี้ค่ะ รายละเอียดข้างในเนี่ยจริงๆมันจะมี detail อยู่ แต่ว่าโดยภาพรวม concept มันคือการทำประกันที่ได้ทุนชีวิตเยอะๆ สามารถจ่ายเบี้ยเป็นรายเดือนได้ มีการแบ่งเงินไปลงทุน แล้วก็ผลตอบแทนก็จะเติบเติบโต อาจจะมีบวกหรือลบขึ้นอยู่กับเอ่อ performance ของกองทุนนะคะ แล้วก็ ในส่วนของทุนประกันเนี่ยคือข้อดีอีกอย่างคือเราสามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ คือในช่วงสมมติเราเริ่มทำตอนนี้แล้วเรามีความกังวลเยอะ เราอาจจะเลือกทุนที่สูงสุด แล้วพอเวลาผ่านมาอาจจะ หนี้หมดแล้วหรือว่าลูกๆเรียนจบกันหมดแล้ว ความกังวลเรื่องทุนชีวิตลดลงก็คือสามารถปรับทุนลดลงมาได้ แล้วการจ่ายเบี้ยค่ะ คือเราสามารถกำหนดได้ คือในตัว Unit Link อะค่ะ ใน โปรแกรมเนี่ยเขาจะสามารถวางแผนได้ว่าเออถ้าเราจ่ายเบี้ยไประดับหนึ่งแล้วก็เงินในกองทุนโตระดับหนึ่งที่สามารถนำมาช่วยจ่ายค่าเบี้ยแทนต่อได้ เราสามารถหยุดการจ่ายเบี้ยได้ แต่ว่าโดย basically ของตัวนี้คือจะเป็น เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า คือจ่ายเบี้ยเป็นปีต่อปีไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แต่อย่างที่แจ้งไปว่าตัวนี้มันมีความยืดหยุ่นสูง มันสามารถทำเรื่องไม่จ่ายเบี้ยต่อแล้ว แล้วก็จะถอนเงินในกองทุนก็ได้ เพราะเงินในกองทุนเป็นสิทธิ์ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวไฮไลท์ของตัว Unit Link นะคะ ที่นุ้งมองว่าน่าสนใจสำหรับใครที่อยากได้ทุนเยอะๆ แล้วก็จ่ายเบี้ยน้อยๆ แล้วก็มีการลงทุนด้วยนะคะ จะแนะนำเป็นตัวนี้ ส่วนรายละเอียด อยากให้มาคุยกันอีกทีนึง เพราะว่ามันจะมีdetail ในเรื่องของค่าใช้จ่าย การลงทุน แล้วก็การวางแผนในระยะยาวนะคะสำหรับการทำแผนประกันนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาสอบถามรุ้งได้นะคะที่ แอท BLATeamA ค่ะ